สวัสดีครับ คลิปนี้ก็มาพบกับลุงบุญพาชมอีกคลิปครับ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาชมการฉีดพ่น ฮอร์โมนให้กับมะละกอนะครับ ในช่วงขณะที่กำลังจะแตกตาดอกครับ ชมกันครับ ครับเพื่อนๆครับก็มะละกอเริ่มแตกตาดอกนะครับ วันนี้ก็ จะมาทำการฉีดพ่นฮอร์โมนนะครับ นี่ครับก็ใช้ เครื่องฉีดพ่นนะครับ ก็ฉีดทั้งใต้ใบทั้งบนใบเลยนะครับนี่ครับ ฉีดบนใบนะครับ ฉีดใต้ใบ ก็นี่ก็เป็นเวลาประมาณสัก 7:30 น.นะครับ นี่ครับวิธีการฉีดพ่นนะครับ ก็ฉีดทั้งบนใบนะครับ แล้วก็ใต้ใบ เดี๋ยว เมื่อ แดดจ้ากว่านี้นะครับมะละกอของเราก็จะ ทำการสังเคราะห์แสงนะครับ ก็จะได้รับฮอร์โมนที่ เราได้ฉีด ให้กับเขานะครับ ก็เน้นฉีด ทั้งบนใบและใต้ใบนะครับ เพราะว่า มะละกอในช่วงนี้นะครับเขาจะเปิด ช่องของ ตาใบออกนะครับ ก็จะมี การเปิด ตาใบออกมานะครับเพื่อที่จะรับ สารอาหารเพื่อที่จะนำสารอาหารไปสังเคราะห์แสงนะครับ ก็ฉีดพ่นไปทุกต้นนะครับ เพราะว่า ตอนนี้ยังไม่ได้ทำการ แยกเพศนะครับยังไม่ได้ทำการแยกเพศ เราจะทำการฉีดพ่น บำรุง ต้นเพื่อให้เขาได้ แตกตาดอกขึ้นมานะครับ แตกตาดอกได้เร็ว เท่าไหร่นะครับแตกตาดอกได้เร็วเท่าไหร่เราก็จะได้ทำการแยกเพศได้เร็วเท่านั้นนะครับ นี่ครับการฉีดพ่นครับเน้นตั้งใต้ใบ แล้วก็บนใบนะครับ อันนี้ นำมาซ่อมนะครับ ลุงบุญย้ายนำมาซ่อมก็อาจจะเหี่ยวไปบ้างนะครับ นี่ครับ เน้นใต้ใบเลยนะครับแล้วก็บนใบ เดี๋ยวแดด ออกมากกว่านี้เขาก็จะเข้าสู่กระบวนการสังเคราะห์แสงนะครับ มะละกอของเราก็จะ ได้รับสารอาหารอย่างเต็มที่นะครับแล้วก็พร้อมที่จะ แตกตาดอกออกมาอย่างสมบูรณ์นะครับ ที่อยู่ หนึ่งต้นแบบนี้นะครับที่อยู่หนึ่งต้น ก็จะสมบูรณ์นะครับเพราะว่าสารอาหารได้ รับอย่างเต็มที่นะครับ นี่ครับเน้นใต้ใบเลยนะครับเน้นด้านล่างครับ ก็ เอาหัวฉีดนะครับ ขึ้นมาทางด้านบนนะครับ นี่ครับก็ฉีดขึ้นมาแบบนี้นะครับแล้วก็ฉีดพ่นเข้าไปใต้ใบเลยนะครับ แล้วก็ด้านบนก็คว่ำลงนะครับคว่ำหัวฉีดลงนี่ครับ ครับฉีดจน มีน้ำ ของฮอร์โมนเต็มไปหมดเลยนะครับเห็นไหมครับ เดี๋ยวก็ โดนแดด ก็จะ นำไปสังเคราะห์แสงทำให้มะละกอของเรานะครับ ติดดอกออกมาอย่างสมบูรณ์นะครับ ต้นเล็กๆก็ฉีดพ่นไปเลยนะครับ ต้นเล็กก็ฉีดพ่นไปเลย ก็เป็นการช่วยให้ เขาได้รับสารอาหารอย่างเต็มที่ด้วยนะครับทางใบนะครับ นี่เป็นการให้ สารอาหารทางใบนะครับ ให้ฮอร์โมนทางใบนะครับ ทั้งเล็ก ทั้งโตก็ฉีด ได้เลยนะครับ ครับก็ สำหรับคลิปนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็คงมีไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ก็เดี๋ยวลุงบุญจะทำการฉีดพ่นต่อไปนะครับ ก็ แสงแดดก็เริ่มส่องออกมาแล้วนะครับ ก็ไว้ เจอกันคลิปหน้านะครับช่วยกันคอมเมนต์ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ